หนิงจริงถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นในวังก็กลับไปพักผ่อนซะ วันนี้เจ้าสามารถอยู่เคียงข้างแม่ได้เสมอ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเจ้ากตัญญูดี ขอรับท่านพ่อ ท่านพ่อท่านแม่พักผ่อนให้สบายลูกขอตัวลา จะทำอย่างไรต่อไปไปบ้านเจ้าชายหรือบ้านเจ้าชายสามกันข้าจะหาทางออกได้อย่างไรกัน วันรุ่งขึ้น เมื่อคืนเจ้าเหนื่อยมากพักผ่อนเถอะ ฝ่าบาทดยุกผู้ยิ่งใหญ่ขอเข้าเฝ้าพระยาข้า ถวายบังคมฝ่าบาท คนแรกในกองทัพเย่ซึ่งเป็นเสาหลักแห่งความแข็งแกร่งของกษัตริย์ดยุกผู้ยิ่งใหญ่เบียนเซียว ในช่วงกบฏหยานโจวเขาเป็นผู้ทรยศต่อกษัตริย์หูและนำกองทัพ100,000 คนสามมณฑลไปทางใต้เพื่อเข้าร่วมกับอาณาจักรเย่ซึ่งนำไปสู่ความพ่ายแพ้ของอาณาจักรหูโดยตรง นี่เป็นรอยเปื้อนที่ใหญ่ที่สุดสำหรับเขาแต่เขาไม่สนใจพอทั้งพ่อและลูกชายของเขาถูกกษัตริย์หูสังหารนอกจากนี้เขาและหนิงยวนเซียนยังเป็นพี่น้องกัน ในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดหนิงยวนเซียนได้เข้ามาในค่ายของเบียนเซียวในฐานะรัชทายาทของอาณาจักรเย่ยังคงจำเหตุการณ์นั้นได้จนถึงทุกวันนี้ พี่ใหญ่ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของท่านเชิญนั่งลงก่อนเถอะ ซูหนานที่หลบหนีออกจากเมืองหลวงอาจจะรวมประเทศอื่นเพื่อโจมตีเย่เมื่อใดก็ได้ พี่ชายประเทศของข้าเจอวิกฤตครั้งใหญ่ข้าดูซูหนานแล้วโชคดีที่ซูหนานต้องใช้เวลาในการกลับคืนสู่อำนาจของเขา และจะต้องใช้เวลามากขึ้นในการเริ่มแผนการสมรู้ร่วมคิด เพื่อรวมพลังต่างๆเราริเริ่มที่จะขัดขวางจังหวะของศัตรู พี่ชายข้าต้องการให้ท่านนำกองทัพเข้าโจมตีรัฐปูสงครามจะต้องมีขนาดเล็กเพราะคลังของเราไม่สามารถทำสงครามใหญ่ได้2 ครั้งได้ แต่ผลลัพธ์ต้องยอดเยี่ยมเราต้องฆ่าคนไปมาก เราต้องทำให้รัฐปูต้องร้องไห้เหมือนผีเราต้องทำให้ประเทศรอบข้างหวาดกลัวและเราจะต้องให้พวกเขาเห็นว่าเราแข็งแกร่งแค่ไหน บางครั้งต้องถอยจึงจะก้าวหน้า ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีการโจมตีกระทันหันด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่จะเป็นไปตามความต้องการของฝ่าบาทได้ ตัวอย่างเช่นโจมตีทางตะวันออกและโจมตีทางตะวันตก แต่ถึงแม้ราชาวูจะยังเด็กแต่เขาก็เป็นบุคคลที่ทรงพลังและข้าเกรงว่าไม่สามารถเป็นไปตามต้องการได้ ข้าจะปรากฏตัวต่อหน้าท่านเพื่อช่วยท่านและช่วยท่านควบคุมกองทัพบูข้าต้องการที่จะพิชิตด้วยตนเอง ในช่วงเวลาวิกฤตเช่นนี้หากพระองค์เสด็จออกจากเมืองหลวงศาลอาจจะเกิดความวุ่นวายได้ อย่างเลวร้ายที่สุดก็แค่ฆ่าพวกมันไปเป็นฝูง ตามที่คาดไว้หนิงยวนเซียนเขามีความกล้าหาญอย่างไม่น่าเชื่อและกล้าที่จะเสี่ยงในช่วงเวลาวิกฤตข้าไม่รู้จริงๆว่านี่เป็นข้อดีหรือข้อเสีย อย่างไรก็ตามกษัตริย์ผู้กล้าหาญที่เผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่นั้นแข็งแกร่งกว่ากษัตริย์ผู้ขี้ขลาดเฉยเมย กษัตริย์ทรงสร้างเหยื่อเพื่อดึงดูดกำลังหลักของอาณาจักรหูและฆ่าเบียวเซียว ข้าพเจ้าจะปฏิบัติตามพระราชฎีกาและพยายามอย่างเต็มที่จะไม่ทำให้พระองค์ผิดหวัง ทุกอย่างขึ้นอยู่กับพี่ชายของข้าแล้ว ที่ว่าการศาลในวันรุ่งขึ้น รัฐบูไม่เพียงแต่ส่งกองกำลังทหารลงทางใต้เพื่อควบคุมพื้นที่ป่าตอนบนของประเทศเย่ของเรา พวกเขายังวางระเบิดในประเทศของเราทำให้ผู้บริสุทธิ์หลายพันคนในประเทศเย่ของเราถูกสังหารและบาดเจ็บ และบ้านเรือนของพวกเราถูกไฟไหม้ ดูเหมือนว่ากษัตริย์จะใช้ชื่อสมรู้ร่วมคิดกับรัฐปูเพื่อกวาดล้างคนของซูหนาน จบแล้วจบแล้วข้าเคยทำงานให้ซูหนานมาก่อน ซูหนานอยู่ที่ไหน จงเอ๋อซูหนานอยู่ที่ไหน ฝ่าบาทกระหม่อมมิทราบพระเจ้าข้าอย่างไรก็ตามคฤหาสน์ของคุณนางเจิ้นหยวนถูกไฟไหม้ก่อนและเกือบจะครึ่งหนึ่งของคฤหาสน์ทั้งหมดถูกไฟไหม้ลง ลีจี้ส่งหมอหลวงไปที่คฤหาสน์ของคุณนางเจิ้นหยวนเพื่อดูสู่จริงสิพระเจ้าข้า นี่มันเกิดอะไรขึ้นไม่ได้เป็นซูหนานเมื่อคืนนี้เหรอเห็นได้ชัดว่าซูหนานหนีไปแต่แล้วทำไมล่ะ ฟังให้ดีกองทหาร 30,000 นายของรัฐหวูกำลังเข้าใกล้ภูมิภาคอูเอโนะของเราในจังหวัดเทียนเปย เราควรตอบสนองอย่างไร ปรึกษากันหลายวันแล้วทำไมยังไม่เห็นผล ปรึกษากันได้ 3-5 ปีก็คงไม่เกิดผลอะไรข้าตัดสินใจแล้วที่จะเริ่มสงคราม ฝ่าบาทโปรดคิดจะรอบคอบก่อนพะยะค่ะสถานการณ์สงครามในประเทศทางใต้น่ากังวลและคลังของชาติก็ไม่ยั่งยืนอยู่แล้วหากมีสงครามในภาคเหนืออีกครั้งแล้วก็คลังของประเทศก็จะไม่สามารถสนับสนุนประเทศได้อย่างสมบูรณ์ ฝ่าบาทหากลืมที่จะต่อสู้ท่านจะตกอยู่ในอันตรายหากท่านชื่นชอบสงครามท่านจะพังพินาศอำนาจของประชาชนมีจำกัดและไม่สามารถต้านทานเงินเบิกเกินบัญชีได้ เฮ้ยเจ้าหน้าที่หญิงกลุ่มนี้ก็พูดแค่คำนักบุญเหมือนเป็นความจริง ได้มีการตัดสินใจแล้วและราชโอรสของกษัตริย์จะออกเดินทางเป็นการส่วนตัวเพื่อต่อสู้กับราชาแห่งบูมีอุปสรรคมากมายเช่นเดียวกับสิ่งเหล่านี้ หลังจากนั้นไม่นานในห้องอ่านหนังสือ เซินหลางเจ้าพูดถูกโซหนานมีความทะเยอทะยานอย่างมาก เขาไม่เพียงต้องการแสดงการปฏิวัติจานโจครั้งใหม่เท่านั้นแต่ยังต้องการสถาปนาตนเองเป็นกษัตริย์ด้วยเขาต้องการรวบรวมสู่และเชียงเข้าด้วยกัน ลองคิดดูสิจิตใจผู้คนมีพลังจริงๆเจ้าพูดก่อนหน้านี้ว่าเจ้าต้องการฆ่าซูหนานและทำลายตระกูลซูทั้งหมดนั่นยังนับอยู่หรือเปล่า แน่นอนว่ามันสำคัญ ดังนั้นหากข้าขอให้ใช้การเปลี่ยนแปลงใหม่เจ้าจะทำอย่างไร กวาดล้างขุนนางเก่าและกวาดล้างพวกมันได้หมดโดยไม่ต้องพูดอะไรสักคำหากมีดของคนขายเนื้อจากการโจมตีครั้งใหม่ตกใส่ครอบครัวข้าครอบครัวของข้าก็ไม่มีทางเลือกนอกจากจะต่อสู้จนตาย ท้ายที่สุดนี่คือมรดกที่บรรพบุรุษของตระกูลจินต่อสู้ไม่ใช่เพื่อมรดกที่ถูกมอบให้โดยกษัตริย์องค์กร แต่ถ้านโยบายใหม่ไม่ตกอยู่บนหัวของข้า ข้าก็จะยกมือเห็นด้วย ข้อตกลงใหม่นั้นดี ขจัดอุปสรรคทั้งหมด และรวบรวมอำนาจไว้ที่ศูนย์กลางของกษัตริย์ ด้วยวิธีนี้คลังของประเทศก็จะมีเงินมากขึ้น และสามารถส่งกองทหารออกไปได้มากขึ้น ในการต่อสู้เพื่อชิงอำนาจในหมู่ประเทศทางใต้ ประเทศเย่ก็จะโดดเด่นมากขึ้น ฮ่าฮ่าฮ่าไปเอาผ้าไหมเส้นหลังสิ เขากินเปื้อนหน้าไปหมดแล้ว พะยะค่ะ เส้นหลังเจ้ากล้าที่จะไปเมืองเจิ้นหยวนหรือไม่ ไม่มีเจ้าหน้าที่ในส่วนบุมีอำนาจมากกว่าตระกูลจิน แต่ในเมืองเจิ้นหยวนนั้นแตกต่างออกไป เจ้าเมือง3คนของเมืองเจิ้นหยวนหนีไป และเจ้าเมือง2คนเสียชีวิตอย่างอธิบายไม่ได้2 ปีหลังจากที่พวกเขาออกจากตำแหน่ง ทุกวันนี้เมืองเจิ้นหยวนถูกครอบงำโดยตระกูลซูโดยสิ้นเชิงแล้ว นายกเทศมนตรีของเมืองเจิ้นหยวนว่างมานานกว่าครึ่งปีแล้ว และไม่มีใครกล้ารับช่วงต่อ กล้าที่จะไป นั่นคือสำนักงานใหญ่ของซูหนาน เจ้ากล้าไปที่นั่นได้ยังไง ถ้าเจ้ากลัวความตายขนาดนี้ ข้ากล้าที่จะไป ข้าบอกไว้แล้วว่าต้องการฆ่าตระกูลซูทั้งหมด และฆ่าทั้งครอบครัวของพวกเขา ไม่มีใครในครอบครัวนี้เป็นคนดี พวกเขาล้วนแล้วเป็นสัตว์เดรัจฉาน เจ้าเป็นคนโอ้อวดมาก ข้าไม่กล้าหวังว่าเจ้าจะทำลายตระกูลซูได้ด้วยตนเอง ข้ามีเพียงงานเดียวสำหรับเจ้า คือจับตาดูกลุ่มซูและควบคุมกลุ่มซู ข้าไม่สนใจว่าเจ้าจะใช้วิธีอะไร ไม่ว่าจะเป็นอันตรายหรือการฉ้อโกง อย่างน้อยก็ปล่อยให้ตระกูลซูไม่กบฏอย่างเปิดเผยเป็นเวลา2 เดือน ถ้าข้าไม่ฆ่าตระกูลซูทั้งหมดภายใน2 เดือน ข้าจะผิดสัญญาต่อหน้าภรรยาของข้า และจากนั้นข้าจะไม่สามารถเชิดหน้าต่อหน้ามู่หลานอันล้ำค่าของข้าได้ในอนาคต แล้วท่านจะให้รางวัลอะไรข้างั้นหรือ เจ้ายังไม่ได้ทำภารกิจนี้เสร็จสิ้น แต่เจ้าต้องการรางวัลแล้วงั้นเหรอ แล้วเจ้าต้องการอะไรล่ะ ทั้งหมดที่ข้าต้องการคือให้ฝ่าบาทปฏิบัติต่อเจ้าชายที่5หนิงเจิ้งอย่างยุติธรรม เจ้าชายที่เป็นผู้ใหญ่และคนอื่นๆต่างก็ได้รับตำแหน่งดยุคและขุนนาง แต่เจ้าชาย5ยังคงไม่มีอะไรเลย น้อย ไอ้เส้นหลาง เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครกัน เจ้าดูแลเรื่องครอบครัวของหญิงไม้จริงๆ และเจ้าคิดว่าดาบของหญิงไม้ไม่สามารถฆ่าเจ้าได้จริงงั้นหรือ โยนมันออกไป อุ๊ย เจ็บนะ เด็กน้อยเจ้ายังมีมโนธรรมอยู่บ้าง ราชาดาบอาวุโสท่านประสบความสำเร็จที่นั่นแล้วหรือยังนะ มือของท่านสั่นเทา หัวใจของท่านก็ไม่ควรสั่นเทาเช่นกัน